สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้ค่ะนักเรียนเราก็จะมาเรียนกันต่อในหัวข้อเรื่องรูปหลายเหลี่ยม โดยที่คลิปวิดีโอนี้จะเป็น EP ที่ 2 นะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนในส่วนของเรื่องมุมภายในที่เราเรียนกันไปเมื่อวานก่อน ผลรวมของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมแต่ละชนิดนะคะนักเรียน มันก็จะมีอะไร มันก็จะมีผลรวมที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะหาได้จากสูตรนี้ค่ะ ผลรวมของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมเท่ากับวงเล็บเปิดจำนวนด้านลบ2วงเล็บปิด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอาไปคูณกับ 180 องศาค่ะ ทีนี้ทำไมเราจะต้องรู้ก่อนว่าผลรวมของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมแต่ละชนิดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะไปหาขนาดของมุมใดมุมหนึ่งของโจทย์ลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 ขึ้นมา เปิดไปที่หน้าที่ 36 นะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกัน ดูข้อที่ 1 ค่ะนักเรียน เขาให้หาขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้ ข้อที่ 1 คือรูปสามเหลี่ยม A B C โดยที่ให้หาว่ามุม A B C โดยที่มีจุดยอดมุมคือจุด B เนี่ยมีขนาดกี่องศาใช่ไหมก็คือมุมนี้นั่นเอง หนูก็แสดงวิธีทำเลย จากรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีผลรวมของมุมภายใน เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 180 องศาใช่ไหม ดังนั้นจะได้ว่า มุม A บวกกับมุม B แล้วก็บวกกับมุม C เนี่ย มันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มันได้เท่ากับ 180 องศานั่นเอง ทีนี้หนูก็ไปดูซิมุม A มีขนาดเท่าไหร่ มีขนาด 50 องศา หนูก็เอาลงไปแทนในมุมนี้ 50 องศา บวกกับมุม B มุม B มีขนาดเท่าไหร่ มุม B เราไม่ทราบว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าเขาให้หาขนาดของมุม B ตรงนี้ใช่ไหม หนูก็เขียนไว้เหมือนเดิมก่อน มุม B แล้วก็บวกกับมุม C มุม C มีขนาดเท่าไหร่ มีขนาดเท่ากับ 50 องศา เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 180 องศา เขียนไว้เหมือนเดิม ทีนี้ดูนะ ฝั่งซ้ายมือก็คือฝั่งด้านหน้าเท่ากับ ให้นักเรียนเอาตัวเลขบวกกันเลย 50 บวก 50 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ ขอโทษค่ะ ได้เท่ากับ 100 องศานั่นเอง บวกกับอะไร บวกกับมุม B ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม เราจะเอาไปบวกกับตัวเลขไม่ได้ใช่ไหม ให้นักเรียนเขียนไว้เหมือนเดิม เราก็เลยเขียนบวกมุม B เท่ากับอะไร เท่ากับ 180 องศา เขียนไว้เหมือนเดิม ทีนี้ดูนะ เราจะย้ายตัวเลขไปไว้กับตัวเลข ส่วนตัวอักษรเราจะเขียนไว้เหมือนเดิม ดังนั้นฝั่งซ้ายมือของเราก็เขียนมุม B ไว้เหมือนเดิม เท่ากับ 180 องศา ทีนี้ตัวเลขค่ะ ตัวเลขของเราก็คืออะไร ก็คือ 100 องศา แล้วก็เครื่องหมายบวกตรงนี้เราจะย้ายไปไว้ขวามือ นักเรียนดูนะ เครื่องหมายบวกที่อยู่ ฝั่งซ้ายมือ ถ้าถูกย้ายไปไว้อีกฝั่ง ก็คือฝั่งขวามือ เครื่องหมายบวกตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบทันที ดังนั้น เครื่องหมายบวกตรงนี้เราจะย้ายไปไว้ขวามือค่ะ จากบวกก็จะเป็นลบใช่ไหม100ก็ย้ายตามมาเลย100องศาย้ายตามมาเลย180ลบ100ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ80องศา นั่นเองใช่ไหม แสดงว่าหนูก็สรุปเลย ดังนั้น มุม A B C โดยที่มีจุดยอดมุมคือจุด B มีขนาดเท่าไหร่ มีขนาด1ไม่ใช่100สิ80องศานั่นเอง ก็ตอบเลย80องศา เป็นไงยากไหม ไม่ยากเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าเครื่องหมายบวกย้ายมาเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ พอเครื่องหมายบวกถูกย้ายมาเป็นเครื่องหมายลบ100ย้ายตามมาเลย ตัวเลขย้ายตามเลยนะคะทีนี้นักเรียนดูข้อต่อไป เปิดไปที่หน้า36เหมือนเดิมค่ะ ดูข้อที่2 ข้อที่2เขาให้หามุมดทต โดยให้หาว่ามุมตทด โดยที่มีจุดยอดมุมคือจุดทก็คือ มุมนี้ มันมีขนาดกี่องศานักเรียนก็แสดงวิธี ทำได้เลย จากอะไรนะ จากรูปอะไร อันนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมเนี่ย มีอะไร มีผล รวม ของอะไรคะ ของ มุม ภายใน เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ180องศาใช่ไหม เราก็จะได้ว่า มุมดอเด็กบวกกับมุมทอทหารแล้วก็บวกกับมุมตอเต่าเนี่ย ได้เท่ากับ180องศานั่นเอง ทีนี้หนูก็แทนค่าเลยค่ะ มุมดอเด็กมีขนาดเท่าไหร่ มีขนาด109องศา บวกกับมุมทอทหารมีขนาดเท่าไหร่ มุมทอทหารเราไม่ทราบใช่ไหมว่ามีขนาดเท่าไหร่เพราะโจทย์ให้หา อ่ะ หนูก็เขียนไว้เหมือนเดิม บวกกับมุมตอเต่า มุมตอเต่ามีขนาดเท่าไหร่เอ่ย มีขนาดเท่ากับ34องศา ได้เท่ากับ180องศานั่นเอง ทีนี้ฝั่งซ้ายมือเอาตัวเลขบวกกับตัวเลขได้เลย ตัวเลขบวกกับตัวเลข ได้เท่ากับเท่าไหร่109บวกกับ34 109บวกกับ34ได้เท่ากับ143องศานั่นเอง ทีนี้เราก็เขียนบวกทอทหารไว้เหมือนเดิมใช่ไหม เพราะว่าตัวเลขกับตัวอักษรบวกกันไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะเท่ากับ180องศา ทีนี้เราจะย้ายตัวเลขกับเครื่องหมายบวกมาไว้กับอะไร กับฝั่งขวามือก็คือ180องศา ดังนั้นทอทหาร มุมทอทหารเราเขียนไว้เหมือนเดิม180เขียนไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายบวกตรงนี้ เราจะย้ายอะไรบ้างอ่ะเราจะย้ายเครื่องหมายบวกตรงนี้กับอะไร กับ ตัวเลขใช่ไหมเครื่องหมายบวก ถูกย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่งจากเครื่องหมายบวกจะเป็นเครื่องหมาย ลบทันที พอย้ายเครื่องหมายมาปุ๊บ143องศา เราก็ย้ายมาด้วย นักเรียนทีนี้143อ่ะ180ลบ143ได้เท่ากับเท่าไหร่180ลบ143ก็จะได้เท่ากับ30อะไร37องศานั่นเองใช่ไหมดังนั้นมุมทอทหารของเราก็จะเท่ากับ37องศาหนูก็สรุปเลยค่ะว่าดังนั้น มุมตทด ที่มีจุดยอดมุมคือจุดททหารเนี่ยมี ขนาด เท่าไหร่37องศานั่นเอง ตอบ37องศา นี่คือคำตอบของข้อนี้ทีนี้นักเรียนเรามาดูกันต่อให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2เปิดไปหน้าที่38ค่ะ ข้อที่1เขาให้หา ว่า รูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP เนี่ยก็คือในรูปนี้เนาะมุม MNO ที่มีจุดยอดมุมคือจุด N ก็คือมุมนี้ มีขนาดกี่องศาใช่ไหมนักเรียนก็แสดงวิธี ทำเลย จาก รูปอันนี้เป็นรูปอะไรรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีอะไรมี ผลรวม ของอะไรมุม ภายใน เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมเท่ากับ360องศา นั่นเองเห็นไหม ตอนนี้จะไม่ใช่180องศาแล้วนะมันจะเท่ากับ360องศา เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือรูป สี่เหลี่ยมแล้ว ดังนั้นก็จะได้ว่า มุม M บวกมุม P บวกมุม O และบวกมุม N เท่ากับอะไรเท่ากับ360องศานั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนก็ไปดูเลยว่ามุม N มีขนาดเท่าไหร่มุม N มีขนาด55องศา บวกกับมุม P มีขนาดเท่าไหร่มีขนาดเท่ากับ70องศา แล้วก็บวกมุม O มุม O มีขนาดเท่าไหร่คะมีขนาดเท่ากับ110องศาแล้วก็บวกมุม N มุม N นี่เราไม่รู้ขนาดใช่ไหมเพราะโจทย์ให้หา มันมีค่าเท่ากับ360องศานั่นเองทีนี้นักเรียนฝั่งซ้ายมือจับตัวเลขบวกกันเลย55บวก70ได้เท่าไหร่55บวก70ได้ 125 125บวก110ได้เท่าไหร่เอ่ยก็จะได้เท่ากับ235องศาใช่ไหมบวกมุม n เขียนไว้เหมือนเดิมเท่ากับ360เขียนไว้เหมือนเดิมทีนี้เราจะย้ายอะไรบ้าง เราก็จะย้ายเครื่องหมายบวกค่ะนักเรียนกับอะไรกับตัวเลขก็คือ235องศาไปไว้ฝั่งขวามือบรรทัดนี้เราก็จะเขียนว่ามุม n เท่ากับ360องศา ย้ายเครื่องหมายมาเลยค่ะมาไว้ขวามือจากซ้ายมือมาไว้ขวามือบวกก็จะเป็นลบ พอเราย้ายเครื่องหมายปุ๊บตัวเลขตามมาเลยก็คือ235องศาแบบนี้โอเคไหมก็จะได้เท่ากับ360ลบ235ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับ100อะไรคะ125องศานั่นเองทีนี้หนูก็สรุปเลยค่ะว่าดังนั้น มุม M N O ที่มีจุดยอดมุมคือจุด N เนี่ยมีขนาด เท่าไหร่125องศานั่นเองหนูก็ตอบเลย125องศานั่นเองนี่คือคำตอบของข้อนี้เห็นไหม นักเรียนอย่าลืมนะว่าขนาดของ ผลรวมของมุมภายในแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันเห็นไหมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมันก็จะต้องเท่ากับ360แต่เมื่อกี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมันก็จะเท่ากับ180นั่นเองที่นี้การบ้านของเราค่ะนักเรียน ให้ทำในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2ข้อที่3และ4หน้าที่37และ ข้อที่2หน้าที่38ข้อที่3หน้าที่39มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยมีทั้งหมด4ข้อนั่นเองใช่ไหม ส่งภายในวันอังคารนะก่อนเรียนก็คือก่อนเรียนก็คือวันอังคารเนาะของสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนก็เอาไว้แค่นี้ก่อนให้ทำการบ้านและฝึกทำข้อที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ